ถั่วดำ ธัญพืชเม็ดเล็กสีนิล ที่อยู่คู่กับเมนูของหวานและอาหารสุขภาพมาอย่างยาวนาน ทำไมถั่วชนิดนี้ถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งโปรตีนพืชสำหรับชาวเอเชียและอเมริกาใต้ และอย่างไรเม็ดสีดำเข้มที่ดูธรรมดานี้ถึงซ่อนพลังในการต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยชะลอวัยได้อย่างน่าทึ่ง เรามาตามหาที่มาของความมันสารพัดประโยชน์ที่ช่วยเติมพลังงานและสร้างสมดุลให้กับร่างกายไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eatology เส้นทางอาหารนะคะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของถั่วดำ วัตถุดิบที่เรามักจะเห็นในข้าวเหนียวถั่วดำหรือสลัดบาร์ค่ะ ทำไมถั่วดำถึงเป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มคนที่ต้องการลดน้ำหนักและดูแลหัวใจ และอย่างไรเราถึงจะปรุงถั่วดำให้เปื่อยนุ่มกำลังดี โดยที่ไม่สูญเสียคุณค่าทางสารอาหารไป ถ้าคุณผู้ชมพร้อมจะไปเติมพลังจากธรรมชาติกับถั่วสีเข้มนี้แล้ว ตามเรามาค้นหาคำตอบในคลิปนี้เลยค่ะ ถั่วดำมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในแถบอเมริกากลางและอเมริกาใต้เมื่อกว่า เจ็ดพัน ปีที่แล้วค่ะ ทำไมมันถึงกลายเป็นอาหารหลักของอารยธรรมโบราณอย่างมายาและแอซเท็ก นั่นเพราะถั่วดำเป็นพืชที่ให้พลังงานสูงและปลูกง่ายในสภาพอากาศที่หลากหลายค่ะ อย่างไรมันถึงแพร่หลายมาถึงเอเชีย จุดเริ่มต้นเกิดจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านเส้นทางสายไหมและการเดินเรือ ซึ่งเป็นการนำเข้าวัตถุดิบที่ทรงคุณค่า จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีอาหารการกินของคนทั่วโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ ทำไมถั่วดำถึงต้องมีสีเข้มต่างจากถั่วชนิดอื่น นั่นเป็นเพราะบริเวณเปลือกของถั่วดำอัดแน่นไปด้วยสารแอนโทไซยานินค่ะ อย่างไรสารสีนี้ถึงดีต่อเรา แอนโทไซยานินคือสารต้านอนุมูลอิสระ ชนิดเดียวกับที่พบในบลูเบอร์รี่และองุ่นดำ ซึ่งเป็นการช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย ลดการอักเสบ และช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ทำให้ถั่วดำไม่ได้เป็นแค่แหล่งพลังงาน แต่ยังเป็นเสมือนเกราะป้องกันสุขภาพที่หาได้ง่ายใกล้ตัวเราที่สุดค่ะ
ทำไมถั่วดำถึงเป็นวัตถุดิบหลักที่คนทานมังสวิรัติขาดไม่ได้ เพราะในถั่วดำมีโปรตีนที่สูงมาก และมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ อย่างไรใยอาหารในถั่วดำถึงทำงานได้ดี ถั่วดำมีใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งช่วยทำความสะอาดลำไส้ และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้พุ่งสูง ซึ่งเป็นการช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้อิ่มท้องได้นาน ทำให้คุณสามารถควบคุมน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนโดยไม่รู้สึกอ่อนเพลียค่ะ ทำไมผู้หญิงและผู้ที่มีภาวะโลหิตจางถึงควรทานถั่วดำเป็นประจำ นั้นเพราะถั่วดำเป็นแหล่งของธาตุเหล็กและโฟเลตที่สูงมากค่ะ อย่างไรสารอาหารเหล่านี้ถึงช่วยเราได้ ธาตุเหล็กช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงเพื่อนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนโฟเลตช่วยบำรุงระบบประสาท และจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเซลล์ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก ส่งผลให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่า และช่วยลดอาการเหนื่อยง่ายในชีวิตประจำวันได้ดีเยี่ยมค่ะ
หลายคนมักเจอปัญหาต้มถั่วดำแล้วข้างในยังแข็ง หรือใช้เวลานานมาก อย่างไรถึงจะต้มให้สุกนุ่มพอดี เคล็ดลับคือการแช่ถั่วดำในน้ำสะอาดทิ้งไว้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนนำไปต้มค่ะ ทำไมต้องทำเช่นนั้น เพราะจะช่วยให้เมล็ดถั่วดูดซึมน้ำและลดสารที่ทำให้เกิดแก๊สในท้องลง เมื่อนำไปต้มควรใช้ไฟปานกลางและเติมเกลือเล็กน้อยในช่วงท้าย ซึ่งเป็นการช่วยให้รสชาติความมันของถั่วเด่นชัดขึ้น และมีเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มน่าทานในทุกๆเมนูค่ะ ทำไมการทานถั่วดำถึงช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ เพราะสารอาหารในถั่วดำช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล ในเลือดค่ะ อย่างไรกลไกนี้ถึงทำงาน ด้วยปริมาณไฟเบอร์ที่สูง และสารพฤกษเคมีที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับหลอดเลือด ซึ่งเป็นการลดการสะสมของไขมันในผนังหลอดเลือด และช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ ทำให้หัวใจของคุณทำงานได้อย่างสะดวก และลดความเสี่ยงจากการเกิดภาวะโรคหัวใจขาดเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ อย่างไรเราถึงจะเลือกซื้อถั่วดำที่ใหม่และคุณภาพดีที่สุด ให้สังเกตที่ผิวของเมล็ดต้องมีความมันเงา ไม่เหี่ยวย่น และไม่มีมอดแมลงกัดเจาะค่ะ ทำไมการเก็บในที่แห้งถึงสำคัญ เพราะความชื้นเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้ถั่วเกิดเชื้อรา และสูญเสียรสชาติค่ะ เคล็ดลับคือ เมื่อเปิดถุงแล้วควรเก็บในภาชนะสูญญากาศ และวางไว้ในที่เย็นและมืด ซึ่งเป็นการรักษาความสดใหม่และคุณค่าทางอาหารไว้ได้นานหลายวัน เพื่อให้คุณมีวัตถุดิบคุณภาพดี ไว้ปรุงอาหารได้ทุกเมื่อที่ต้องการค่ะ ถั่วดำมีประโยชน์มหาศาลคือ ช่วยบำรุงสายตา เสริมสร้างกระดูก และช่วยป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม โทษและข้อควรระวังคือ ในถั่วดำมีสารฟิเตตและโอลิโกแซคคาไรด์หากคุณทานมากเกินไปโดยไม่แช่น้ำก่อนต้ม อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือแก๊สในกระเพาะได้ค่ะ นอกจากนี้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหรือโรคนิ่ว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทาน เพราะถั่วดำมีสารออกซาเลตและโพแทสเซียมสูง และควรปรุงให้สุกทุกครั้งก่อนทาน เพื่อทำลายสารยับยั้งเอนไซม์นะคะ ถั่วดำคือธัญพืชมหัศจรรย์ที่พิสูจน์แล้วว่า สิ่งเล็กๆ ก็สามารถมอบพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพได้ค่ะ จากพืชป่าโบราณ สู่ซูเปอร์ฟู้ดสีดำที่ให้ทั้งความอร่อย และสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง การเพิ่มถั่วดำลงในมื้ออาหาร ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อร่างกายที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ค่ะ หวังว่าเรื่องราวของถั่วดำจะทำให้คุณอยากหยิบเมล็ดสีนิลนี้ มาสร้างสรรค์เมนูสุขภาพในวันนี้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ